เมื่อวานนะหมอพูดเรื่องไอ้ใช้ครีมไฮโดรควิโนนใช่ไหมเออตอนใช้มันก็ดีใช่ไหมพอหยุดใช้มันก็ฝ้าเห่อกว่าเดิมใช่ไหมอ่าทีนี้หลายคนก็สงสัยหมอขา มันใช้แล้วดีแล้วหยุดใช้ทำไมคะแล้วถ้าแบบใช้ไปนานๆใช้ไปต่อเนื่องนี่นะคะมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะหนูสะดวกทาไปตลอดอย่างนี้ค่ะมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะ ปัญหาก็คืออะไรรู้ไหม ใช้ไปนานๆแล้วมันจะเป็นฝ้าถาวร เข้าใจบอ ตอนเป็นแรกๆอ่ะมันจะเป็นฝ้าจางๆบ้างเข้มๆบ้างใช่ไหมเออแต่ถ้าเธอใช้ไปเรื่อยๆนะแล้วเธอแบบไม่ยอมหยุดเลยเธอก็จะเป็นฝ้าถาวรหนาๆใหญ่ๆแข็งๆเป็นฝ้าที่มันตกตะกอนเข้าไปใน ผิวหนังชั้นลึกนะครับแทนที่ฝ้าเธอมันจะอยู่ตื้นๆบนๆใช่ไหมมันก็จะลงไปลึกๆค่ะเป็นฝ้าถาวรไปเลยค่ะทีนี้เธอรักษาเธอฉีดฝ้าเธอทาครีมทาอะไรยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับการรักษาก็ต้องเลเซอร์แล้วก็ยิ่งเลเซอร์ก็ยิ่งพังไปอีกนะคะเธอก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ในกรณีที่แบบว่า เป็นฝ้าถาวรจากการใช้ครีมนะที่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนนะแบบไฮโดรควิโนนเดียวๆนะเออแต่ทีนี้อีครีมที่แบบมีไฮโดรควิโนนตามคลินิกเนี่ยมันไม่ได้มีไฮโดรควิโนนอย่างเดียวค่ะเออมันเป็นสูตร Kligman Formula นะหรือว่าเป็นสูตร Modify Kligman Formula มันมีอะไรบ้างเบื้องต้นมีอะไรมี สี่เปอร์เซ็นต์ ไฮโดรควิโนนอันดับสองมีอะไรสเตียรอยด์สเตียรอยด์อ่อนๆอันดับสามวิตามิน A วิตามิน A ก็จริงๆก็สามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆเนาะไม่มีปัญหาอะไรแต่จริงๆไอ้สูตรที่เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ไฮโดรควิโนนอ่ะบวกกับสเตียรอยด์อ่อนๆบวกกับไอ้วิตามิน A เนี่ยนะปกติเวลาใช้ก็คือเขาจะทา สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณสักสี่เดือนแล้วก็ค่อยหยุดเป็นเปลี่ยนมาใช้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แทนประมาณสักสองเดือนนะเราจากนั้นก็ทาวันเว้นวันแล้วก็ค่อยหยุดแต่ในความเป็นจริงคือหยุดไม่ได้ค่ะหยุดเมื่อไหร่ ฝ้าจะเห่อขึ้นมาทันทีนะครับมันเป็นการเป็นใช้นะอันนี้คือพูดจากประสบการณ์นะแต่ว่าในทางวิชาการเขาบอกว่าเออแนวทางเป็นประมาณนี้นะครับนะแล้วอันเมื่อกี้ที่หมอบอกว่ายังไงว่าไอ้ที่มันเป็นตามคลินิกอะมันผสมสเตียรอยด์ด้วยใช่ไหมครับแล้วถ้าไม่หยุดเกิดอะไรขึ้นนอกจากเธอจะเป็นฝ้าถาวรแล้วนะอีเตียอีสเตียรอยด์ที่มันผสมอยู่ในอ่าอีอีตัวครีมทาฝ้านี่นะมันใช้เป็นนานๆน่ะหน้าเธอจะเป็นสิวสเตียรอยด์นะคะนอกจากเธอได้ฝ้าอย่างเดียวแล้วเธอใช้เป็นนานๆไม่หยุดเธอก็จะได้ฝ้าถาวรได้เป็น ochronosis นะเอออีฝ้าถาวรมีชื่อทางวิชาการว่า ochronosis นะเออไม่ต้องจำแต่ถ้าแต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศก็จะดูแบบ หมอขาหนูไม่กล้าใช้ค่ะกลัวเป็น ochronosis เนี่ยเธอก็จะดูฉลาดขึ้นมานิดนึงเหมือนจะฉลาดนะแล้วถ้าเธอไม่หยุดอีกเกิดอะไรขึ้นอีสเตียรอยด์ที่มันอยู่ในครีมทาฝ้านะมันทำให้ทำให้เธอแบบเป็นสิวสเตียรอยด์ใช่ไหมเออที่เธอก็จะอยู่ภาวะที่จะหยุดก็ไม่ได้นะคะจะหยุดก็ไม่ได้จะใช้ต่อไปก็เป็นครีมสเตียรอยด์นะคะ